ด่วนขยายระยะเวลาขึ้นทะเบียนเกษตรกรออกไปอีกสองเดือนเพื่อรับเงินเยียวยาเป็นกลุ่มที่สามสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้เพาะปลูกครับ เมื่อวันที่เก้าพฤษภาคมหกสามที่ผ่านมาทางสำนักข่าวไทยได้รายงานว่านายเข้มแข็งยุติธรรมดำรงอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรกล่าวว่าตอนนี้มีการขยายระยะเวลาการขึ้นทะเบียนเกษตรกรที่จะเพาะปลูกฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ยังไม่สามารถเพาะปลูกได้เพราะต้องรอฝนตกตามฤดูกาลจากวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม ขยายไปเป็นวันที่ สิบห้า กรกฎาคม หกสาม ครับ ซึ่งการขยายระยะเวลานี้เป็นการขยายระยะเวลาเผื่อเกษตรกรที่ยังไม่ได้ปลูกพืชครับ สำหรับระเบียบการปรับปรุงทะเบียนสำหรับเกษตรกรรายใหม่ที่จะมาขึ้นทะเบียนและเกษตรกรรายเดิมที่จะมาปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกรได้ต้องหลังจากเพาะปลูกไปแล้ว สิบห้า วันดังนั้นจึงมีเกษตรกรอยู่จำนวนหนึ่งยังไม่ได้ปลูกพืชหรือเพิ่งปลูกและไม่สามารถขึ้นทะเบียนได้ทันภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม จึงอาจสร้างความกังวลว่าอาจจะไม่ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทในการช่วยเหลือผลกระทบโควิดซึ่งกำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้ทั้งนี้กรมส่งเสริมการเกษตรจึงได้เพิ่มกลุ่มเป้าหมายเกษตรกรกลุ่มที่สามที่จะได้รับเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทคือกลุ่มเกษตรกรที่เคยขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้แต่ไม่ได้ปรับปรุงข้อมูลการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และเกษตรกรที่ยังไม่เคยขึ้นทะเบียนเกษตรกรครับโดยกรมส่งเสริมการเกษตรได้แนะแนวทางว่าทำอย่างไรให้ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาหากยังไม่ปลูกพืชโดยให้มารับแบบทบกศูนย์หนึ่งไว้ก่อนวันที่ สิบห้า พฤษภาคมจากนั้นเมื่อทำการเพาะปลูกแล้วไม่น้อยกว่า สิบห้า วันก็ให้รีบแจ้งยืนยันการปลูกพืชที่สำนักงานเกษตรอำเภอต่อไปครับ ด้านนายรพีพัฒน์จันทรศรีวงศ์เลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรได้กล่าวว่ากรมส่งเสริมการเกษตรจะส่งรายชื่อเกษตรกรที่มาขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเป็นกลุ่มที่สามให้สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่เป็นนายทะเบียนหลังจากนั้นก็จะดำเนินการส่งรายชื่อไปให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังเพื่อตรวจสอบสิทธิ์ไม่ให้ซ้ำซ้อนกับการรับสิทธิ์อื่นๆซึ่งมั่นใจว่าใช้เวลาไม่นานเมื่อตรวจทานสิทธิ์เสร็จเรียบร้อยแล้วทางธนาคารธกสก็จะดำเนินการโอนเงินให้กับเกษตรกรรายละ ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือนตามมาตรการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อไปครับ นี่ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้าเกี่ยวกับมาตรการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อครัวเรือนที่มีการขยายระยะเวลาการขึ้นทะเบียนเกษตรกรจากวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม ขยายไปเป็นวันที่ สิบห้ากรกฎาคม หกสาม ครับ โดยกลุ่มนี้ก็จะได้รับเงินเยียวยาเกษตรกรเป็นกลุ่มที่สาม ซึ่งกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่เคยขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้แล้วแต่ไม่ได้ปรับปรุงข้อมูลการผลิตให้เป็นปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม และเกษตรกรที่ยังไม่เคยขึ้นทะเบียนเกษตรกรครับ เรียกได้ว่าเป็นข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่จะมีโอกาสได้รับเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนี้ หากปลูกพืชแล้ว สิบห้า วัน ก็สามารถรีบแจ้งยืนยันที่สำนักงานเกษตรอำเภอ โดยกรอกแบบทบกศูนย์หนึ่ง ภายในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม หกสาม นี้ ขอให้ทุกท่านได้รับเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อครัวเรือนจากมาตรการเยียวยาเกษตรกรทุกๆท่านนะครับ ซึ่งหากมีข่าวสารความคืบหน้าเพิ่มเติม ผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วนครับ ขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้จากทางช่องของเราครับ ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ